สวัสดีค่ะ นิดเบญจรัตน์จงจำรัสพันธ์นะคะ เป็นนักจิตวิทยาเด็กแล้วก็วัยรุ่นค่ะ สำหรับตัวนิดเองอะค่ะนิดว่าเราก็ยังเป็นนักจิตวิทยาอยู่ค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่างานนักจิตวิทยาค่ะมันก็ค่อนข้างแคบแล้วก็คือแบบว่าเราจะทำงานได้ต่อเมื่อมีคนมาจ้างงานเราค่ะมีคนชวนเราไปทำงานที่โรงเรียนมีเด็กวิ่งเข้ามาหาเราแต่ว่ามันยังมีเด็กอีกหลายๆคนค่ะที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือหรือจริงๆอาจจะไม่ต้องการความช่วยเหลือก็ได้ค่ะอาจจะแค่อยากมีคนพูดคุยเหมือนเป็นพี่น้องพูดคุยกันเพื่อนที่เมามอยกันและเหมือนเราอยากจะเข้าใจชีวิตมากขึ้นนี่ได้รู้สึกว่าสิ่งสำคัญนะคะเราแค่อยากแชร์ความรู้ความติ่งความเป็นโอตาคุผ่านมุมมองจิตวิทยาค่ะก็เลยตัดสินใจทำช่องชื่อว่านิโตะจังสาวเสิร์ฟอนิเมะนะคะนิโตะนิโตะบีม สำหรับช่องนิโตะจังสาวเสิร์ฟอนิเมะนะคะเป็นช่องที่เราพูดคุยถึงเรื่องมังงะและอนิเมะกันค่ะเพราะนิดเชื่อว่ามังงะกับอนิเมะค่ะเป็นเรื่องราวที่เราสามารถไปเรียนรู้ชีวิตหรือว่า life skill ผ่านจากตัวการ์ตูนได้ค่ะ feedback เนี่ยก็คือมีน้องๆชอบนะคะมีพี่ๆในวงการการศึกษาหรือพี่ๆที่อยู่ในเรียกว่าวงการของอนิเมะค่ะก็ชอบแล้วก็มีคนชวนไปจัดเวิร์กช็อปแล้วตัวนิดเองก็มีเวิร์กช็อปอนิเมะ X Psychology ด้วยนะคะ สำหรับนี้นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวแปร grit ค่ะ grit เนี่ยมันเป็นคำศัพท์ทางจิตวิทยาค่ะมันเป็น character หนึ่งที่บอกว่าเราเป็นคนที่มี passion ค่ะและเราจะพยายามทำสิ่งสิ่งนั้นให้สำเร็จนี่คิดว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะนี้เรารู้สึกว่าเมื่อเราอินกับอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าเราจะพยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดและไม่ว่าเราจะล้มเหลวหรือมันไม่ได้ผลเราก็จะไม่ยอมล้มเลิกไปง่ายๆค่ะกับอันที่2ที่นี่คิดว่ามีนะคะในมุมมองของนักจิตวิทยากันละกันค่ะก็คือการที่เราเป็นคนที่ต้อง empathy ค่ะ empathy เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะเวลาที่นี่จะเจอน้องๆเจอวัยรุ่นเจอคุณพ่อคุณแม่ถ้าหากเราพยายามเข้าใจเขาอะค่ะเราจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกทำพฤติกรรมแบบนี้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้เมื่อเราเข้าใจเขามากขึ้นนะคะมันจะทำให้เราอะพาเขาหรือว่าช่วยกันนะคะมาหาคำตอบในสิ่งที่ทุกคนอะสามารถเลือกคำตอบได้ดีที่สุดในแบบฉบับของตัวเองค่ะ3ข้อที่เป็นตัวเองนะคะใจดีไม่ยอมแพ้และสนุกสนานค่ะใจดีก็คือนี้ได้รู้สึกว่าเราพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่นค่ะนี่คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเวลาที่มีน้องๆวัยรุ่นมาพูดคุยกับนิดอะค่ะนี่รู้สึกว่านิดจะไม่ตัดสินเขาก่อนแต่นิดจะพยายามเข้าใจเขาว่าเขาทำไมเขาถึงทำแบบนี้และพอเราเข้าใจเขาเสร็จอะค่ะสิ่งที่เราบอกว่าเราเป็นคนใจดีคือเราจะไม่ดุเขาค่ะถ้าหากเขาทำผิดเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าทำไมสิ่งนี้มันดูไม่เหมาะสมแล้วเราจะมาพากันหาคำตอบค่ะว่าสิ่งที่มันเหมาะสมคืออะไรแต่ถ้าหากน้องทำได้ดีค่ะความใจดีของเราก็คือจะชื่นชมเขาค่ะและถ้าหากน้องบางคนมาด้วยการที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจค่ะเราจะมาเหมือนแบบว่าเป็น inspiration หรือให้กำลังใจกับเขาอันนี้คือความใจดีค่ะ ส่วนอันที่2อะค่ะของนิดก็คือคำว่าไม่ยอมแพ้ค่ะนิดรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ยอมแพ้ทั้งในการทำงานของตัวเอง และไม่ยอมแพ้ที่จะเข้าใจเด็กๆ หรือเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะนี่คือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะบางครั้งอะค่ะถ้าหากเรายอมแพ้ไปซะก่อนอะเราอาจจะไม่ได้เข้าใจเขาแบบจริงๆก็ได้ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะเป็นคนสนุกสนานค่ะคือนิดได้รู้สึกว่าการที่เราเป็นคนสนุกอะค่ะมันเหมือนเป็นเรียกว่า warm environment ค่ะที่ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ไปแล้วรู้สึกปลอดภัยอยู่ไปแล้วรู้สึกสนุกและเวลาที่ทุกคนนะคะรู้สึกว่ามีเรื่องหนักๆมาเล่าให้เราฟังอะบรรยากาศที่เราสร้างค่ะที่เราแบบเป็นคนสนุกสนานใจดีดูเป็นคนอบอุ่นก็จะทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยที่จะเล่าให้เราฟังค่ะแล้วก็นิดชอบเมามอยกับน้องๆวัยรุ่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นความสนุกสนานเนี่ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญสุดๆเลยค่ะ นี่อยากจะบอกน้องๆทุกคนค่ะว่าอย่ากลัวค่ะต้องบอกว่าความจริงแล้วนี่เป็นคนขี้กลัวมากๆเลยนะคะทุกคนอาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นแต่นี่เป็นคนขี้กลัวจริงๆเพราะการที่นี่จะตัดสินใจทำช่อง TikTok ค่ะทุกคนนี่ใช้เวลาคิดไปคิดมาวนไปวนมาแล้วก็ไม่ค่อยได้เริ่มสักทีเพราะว่าเราอาจจะมีความฝังใจกับบางอย่างที่เราไปทำแล้วเรารู้สึกว่าไม่ดีในการทำช่องครั้งหนึ่งในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วเราก็คิดวนไปวนมาเพราะเราอยากทำนะแต่ก็กลัวก้าวผ่านความกลัวไม่ได้เสียทีจนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะมันเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งที่บูมหนักมากชื่อว่าโตเกียวรีเวนเจอร์มันบูมมากจนขนาดนี้แทบหาซื้อมังงะไม่ทันค่ะแต่ว่ามันมีประเด็นทางสังคมค่ะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีซึ่งตัวนิดเองในการที่เราเป็นโอตาคุค่ะเรารู้สึกว่ามันมีทั้งสองมุมแหละแต่ถ้าหากเรามีการพูดคุยกันอธิบายกันนะคะเราจะมองเห็นข้อดีของการ์ตูนเรื่องนี้ได้และด้วยความที่เราเป็นโอตาคุสายทำจริงค่ะทุกคนนิดก็เลยตัดสินใจทำช่อง TikTok แบบไม่กลัวค่ะอันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าถ้าหากเราอะค่ะมีความฝันหรืออยากจะทำอะไรนี่คิดว่าเราลองทำเถอะแม้ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีการที่เราได้ทดลองหรือได้เริ่มทำค่ะมันคือการเริ่มนับหนึ่งไม่ดีก็นับสองว่าจะแก้ไขอย่างไรแต่ถ้าหากเราไม่เริ่มเลยค่ะโอกาสมันก็ยังเป็นศูนย์แต่ถ้าหากเราเริ่มอ่ะ 0.1 หรือมันอาจจะแบบว่ากลายเป็น 1% 10% และ 100% ได้ค่ะจริงๆนี้อยากจะบอกว่านิดาเป็นคนที่ <laughs> เขินมากเลยถ้าหากใครไปดูช่องนิโตะจังสาวเสิร์ฟอนิเมะนะคะตัดแย่มากค่ะคือนิด้ารู้สึกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอะพยายามหาจุดขายที่ไม่ต้องตัดเยอะและความเป็น TikTok อะค่ะคือมันตรงกับจริตของเราก็คือเป็นความ real ๆทำวิดีโอสั้นๆไม่นานมากแล้วรู้สึกว่าอันนี้แหละใช่เราไม่ต้องมีเทคโนโลยีเยอะเราแค่ขออนุญาตว่าเราขอให้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดก็รู้สึกว่าตัวเองอะแค่เลือกแพลตฟอร์มที่มันถูกจริตกับตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา expert ละกันเป็นแบบเป็นความเชี่ยวชาญของเรามันก็คือการใช้จิตวิทยาค่ะมาวิเคราะห์อนิเมะนั่นเองค่ะ สำหรับอาชีพของนักจิตวิทยานะคะแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ด้านจิตวิทยาละกันนะคะนิดรู้สึกว่าเราเหมือนเราได้เป็นนักแก้ปัญหาเราได้เป็นนักเข้าใจคนอื่นค่ะนี่คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะที่เราสามารถช่วยคนอื่นแก้ปัญหาและเราได้เห็นรอยยิ้มของเขาอาจจะดูโลกสวยแต่นิดคิดว่าถ้าหากเด็กวัยรุ่นหรือเด็กๆอะค่ะมีปัญหาแล้วเราที่เป็นผู้ใหญ่ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเขาล่ะคะนี่ก็รู้สึกว่าความเป็นเสน่ห์ของอาชีพนักจิตวิทยาค่ะก็คือการมอบรอยยิ้มผ่านการที่พาเขาแก้ปัญหาค่ะ นี่อยากจะบอกตัวเองว่าตัวฉันในอดีตไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้เส้นทางที่เธอเลือกอะไม่ได้ผิดหรอกเพราะนี้ต้องบอกว่าช่วงที่นิดอะเดินทางในเส้นทางนักจิตวิทยาค่ะ เราไม่ได้มีความมั่นใจมากว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัยใช่เราหรือเปล่า แต่นี้รู้สึกว่าการที่เราเดินทางอะค่ะ มันเป็นการที่เราค่อยๆค้นหาตัวเองด้วย จากที่เราเรียนจบมาอาจจะแบบมีความมั่นใจสัก10แต่การที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่ะ เราจะค่อยๆเจอว่าเอ้ยเราก็มั่นใจมากขึ้น มันก็ดูใช่ตัวเราทำไปแล้วมีคนชื่นชอบมากขึ้นทำไปแล้วเราได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นมากขึ้น ส่วนในมุมมองของ TikToker นะคะ ที่เป็นนิโตะจังสาวเสิร์ฟอนิเมะค่ะ ถ้าหากจะบอกตัวเองได้ก็คือขอบคุณนะที่วันนั้นเราได้เริ่มนับหนึ่งค่ะนิดรู้สึกว่าถ้าหากวันนั้นไม่เริ่มนับหนึ่งอ่ะมันก็ไม่มีนิโตะจังในวันนี้ค่ะ